สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ เจ็ด ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม boyzteel ครับ ในการ showcase ซุปเปอร์ไซย่า God ซุปเปอร์ไซย่าเบจิโต้นะครับ ตัวละครระดับ Legends Limited ล่าสุดของเกม Dragon Ball Legends ของเรานั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ครับผมต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าความสามารถของเขาหลากหลายและเหนือชั้นกว่าตัวละครอื่นๆ หลายเท่านักนะครับ ผมเราไปไล่ดูค่า status ของเขากันก่อนเลยครับ ผมเขามี Strike Attack ที่สูงมากๆ สองแสน บวกบวกๆและ Blast Attack สองแสน บวกบวกๆเช่นกัน ตั้งแต่ สอง ดาวแม่เจ้า ไม่ต้อง Limit Break เพิ่ม status แต่อย่างใด และมี Art Card Health ที่เพิ่มพลังหมัดและทำ debuff ให้กับศัตรูโดน damage แรงขึ้น ซึ่ง Art Card Health เนี่ยเขาจะจั่วได้จากตัวละครอื่นๆด้วยและ tag เยอะมากๆ อยู่ในทีมหลากหลาย สบายๆ นะครับผม Strike Attack มี Blast Damage Armor ทะลุ Blast ไปโจมตีอีกนะครับผม และเจ้า Special Move Art เนี่ย ห้ามสลับตัว สาม วิ โอ้โห แหมจะเปลี่ยนสีชนะทางมานี่โดนล็อกเลยนะครับผมและการ์ดเขียวนี่ดีมากๆ สามารถ Cancel Attribute Upgrade ได้ สอง ครั้งเลยนะ โอ้โห และต่อ combo ได้กับทุก Art Card ด้วยนะครับผม นอกจากนั้นยังมี Unique Ability Buff Damage เมื่อเข้ามาในสนามและลด Damage ที่ได้รับเมื่อเข้ามาในสนาม พร้อมกับป้องกันสถานะผิดปกติใดๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ของเราได้และมี Cover Change ที่ Blast Art เข้ามาจะโดนตัด combo ไปเลยนั่นเองนะครับผม และเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับ Fusion Warrior ที่เจอกันแล้วเขาจะมี Damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับผมและมี buff ติดตัวเพิ่มเติมตาม Battle Style ของศัตรูครับ ไม่ว่าจะเป็น Melee Range Support หรือ Defense Type นะครับผมก็จะได้ buff ที่แตกต่างกันไปนานถึง สิบห้า วินาทีเลยทีเดียว และขณะที่โจมตีด้วย Strike Art อยู่นั้น เขาจะจั่ว Strike Art ขึ้นมือเป็นใบถัดไปทันทีนะครับผมไม่ต้อง side step ไม่ต้องอะไรขึ้นมือกันรัวๆกับ Strike Art นะครับผมการโจมตีของเขาจะต่อเนื่องมากๆ combo ยืดยาวมากๆ มาดูกันในเกมจริงกันดีกว่านะครับผมว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนมาครับศัตรูนี่ good game เยอะมากๆ ห้าร้อย กว่าเลยนะครับผมแถมมีเซนไค Awakening เจ็ด ของโงกุลเด็กและโงกุลนาแม็กนะครับผมมามา เล่นผมไปหนึ่ง combo แต่ว่าลดเลือดทั้งคู่ของผมได้แค่เบาๆนะครับผมยังไงการชิง combo ต่อเนื่องเขายังได้เป็น combo ฝั่งเขาแล้วโอ้โหเคาน์เตอร์ด้วย Special Art Card นะครับผมและต่อ combo ด้วย Special Move มาครับผมผมหลบการโจมตีเขาได้แล้วเขา ki cancel มาแล้วแล้ว tap ต่อยนะครับผมดัก combo ผมไม่ได้อีกผมแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเบจิโต้ครับมายังไงครับ ผมรอเกจเต็มนะครับผมและจัดการ blast ไปตอนนี้ผมได้ combo แล้ววู้ฮู้มาครับ การได้ combo ของ Good Game ห้าร้อยเนี่ยเป็นเรื่องน่ายินดี <laughs> ผมไม่ได้ฝีมือดีนะ เอาละครับผมเป็นฝั่งผมที่ได้ combo ไปและรุนแรงมากๆนะครับผมฝั่งนู้นต้องยอมเปลี่ยนลงมาเป็นโงกุนนาแม็กนะครับ และก็โดน Special Move Art ไปเบาๆนะ ซึ่ง เขา dash มาผมก็จับจังหวะได้แล้วก็หลบทันทีและใช้ซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ลงมาจัดการสวนด้วยการ์ดเขียวนะครับผมยังไง และตอนนี้เจ้าโงกุนเด็กโดน combo ของผมต่อเนื่องเลยครับผมและการโจมตี Strike Art โดนแล้วก็จะทำการจั่ว Strike Art ใบถัดไปขึ้นมือทันทีและลดอัตราการฟื้นฟูเลือดของศัตรูลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสั้นๆนะครับผมและผมกด Rising Rush ต่อแบบนี้โงกุนไม่น่าฟื้นโงกุนเด็กไม่น่าฟื้นโดนเต็มๆครับผมการ์ดแตกต่างและ Rising Rush สำเร็จไปวู้ฮู้มาครับเปิดเกมได้สวยงามแล้วเหลือเลือด หนึ่งนะครับผมและฟื้นฟูเลือดมาทั้งสองครั้งตั้งแต่ฟื้นชีพแล้วก็กด Main Ability ไม่เป็นผลใดๆเลยครับผมและเขาต้อง tap ต่อยด้วยความเลิ่กลั่กยังไงครับผมโดนเบจิโต้ของผมจากการล็อกเขาไว้แล้วนะครับผมรอวันตายแล้วโงกุนเอ๋ยฟื้นเลือดไม่ได้เหลือเลือดหนึ่งพยายามดิ้นรนครับผมมาดิเอาแล้วครับผมดิ้นรนกันอย่างยกใหญ่เอายกใหญ่มาครับ Rising Rush ใส่เจ้าเบจิโต้สีแดงของผมเลยนะครับไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไป damage ขนาดนี้ผมจะต้านทานไหวหรือเปล่านะครับผม เซนไค Awakening เจ็ด เอ้า การ์ดเหมือนกันโดนเต็มๆแบบนี้ครับผมเข้าไป tackle ตายไปหนึ่งสำหรับโงกุนยูชนะครับผมแล้วก็บินมาแบบไม่มีเครื่องหมายตกใจผมจัดการหลบจนได้นะครับผมโอ้โหและการชิง combo ถัดไปนี่อื้อหือแหมมีการหยั่งเชิงจนได้นะครับผมและเป็นฝั่งเขาได้ combo จนได้นะยังไงครับสำหรับโงกุนซุปเปอร์ไซยาทรีและโงกุนนาเม็กเซนไค Awakening เจ็ด ใครจะอยู่ใครจะไปกับทีมฟิวชั่นที่ยัง full team อยู่นะครับผมและเขาก็จัดการ side step จนได้มาครับ Ultimate Art ใส่เบจิโต้ของผมนะครับผมมาแล้วครับบอลเกงกิรวบรวมคนทั้งโลกทุ่มมา ตูมเข้าไปครับผมเหลือเลือดแค่ ห้าแสนสี่หมื่น เท่านั้นครับผม tap ต่อยแล้วใช้ blast ใช้ blast ใช้ strike หลบจนได้นะยังไงครับผมน่าจะโดนปล่อยตายไหมแล้วก็เป็นรู้ดีนะรู้ดีว่าจะเป็นซุปเปอร์เบจิโต้ที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าลงมานะครับผมที่เหลือเลือดเยอะที่สุดแล้วโอ้โห การหลบซ้อนครั้งนี้และผมไม่มี Strike Art ไป ให้เขาจัดการ tap ต่อยไม่ได้นะเสียดายมากๆเลยแล้วเป็นฝั่งผมที่ไป มาครับผมกดต่อแล้วเข้าไป combo Strike Art ต่อเนื่องครับผมแต่ว่าโอ้ยใบใหม่จั่วขึ้นมาแต่ผมไม่ยอมต่อ combo นะแล้วก็เออไปเลยครับผมเป็นฝั่งโงกุนนาแม็กที่จัดการ blast มาโดนซุปเปอร์เบจิโต้ของผมอย่าง เป็นฝั่งผมพลาดเกมพลาดไปเองเฉยเลยนะครับผมและเป็นซุปเปอร์ไซย่าทรีที่จัดการกับซุปเปอร์เบจิโต้ไปจนได้นะครับผมและซุปเปอร์ไซย่าบลูของผมก็ โดนหลบทันนะครับผมแล้ว โอ้โหใช้ Rising Rush ปะโถ เฮ้ย ร้ายจริงๆเลยนะครับผม จนได้เลย พลาดเลยไง เล่นเกมแรกๆมันก็จะประมาณนี้นะ เออเออนิดนึงกับความสามารถของซูเปอร์ไซย่าบลูโงกุนที่เรายังไม่แตกฉานในความสามารถของเขาทำให้เราใช้เขาได้ไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองมาดูเกมที่ สอง กันบ้างครับ เป็นทีมเบจิโต้ล้วนกันเลยครับผมมาครับเจอกับฟิวชั่นเหมือนกันแบบนี้ยศชามาเลย เอาละครับผมแล้วเป็น stride จัดการชนกับ stride นะครับผมได้ เก้าเจ็ดเก้า ห้าแปดห้า ใครจะได้ทีไปครับผมสำหรับเบจิโต้สีเหลืองของผมยังไม่แปลงร่างกับถีบกันชิวๆเบาๆอ่าเขาเปลี่ยนเลยครับผมจากการเปลี่ยนเป็นเบจิโต้บลูลงมานะครับ แล้วก็ไม่ได้ cover change เป็น Blast Art ก็โดนเต็มๆแบบนี้ครับผมแล้วโดนแรงมากๆเลยนะครับยังไงครับ ยังหลบการโจมตีของผมจนได้นะยังไง สวนมาแล้วครับผมใช้การ์ดเขียวต่อย ต่อ combo รัวเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ้านี่เลยครับผมเคฟล่าลงมาเจอผม cover change เป็นซูเปอร์เบจิโต้สีม่วงนะครับผม cover change แบบ strike ก็จะถีบเขากระเด็นกลับไปนะครับ และก็เป็นดันพลังอีกรอบผมได้ เก้าสี่แปด ชนะ ถีบสวนไปครับผมจัดการ dash เข้าไปจัดการใช้ Blast Art ครับผมจะ cover change เป็นเบจิโต้เหรอ ไม่ต้องห่วงเราจัดให้ครับผมเอานี่ไปกิน นี่ครับผมจะทำการ cancel attribute upgrade ของศัตรูทั้งหมด buff ที่มีมาไม่เหลือนะครับ ร้ายกาจมากๆกับการ์ดเขียวเนี่ย และแน่นอนครับผม buff หายไปแล้ว Special Move มาเบาหวิวครับ และการโจมตีสวนไปสวนมาก็มาครับไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะเห็นไหมเห็นไหมเบาจนต้องเปลี่ยนตัวหน่วยเป็นเคฟล่าเลยครับผมแล้วผมก็โดนแรงขึ้นและ Rising Rush มาแบบนี้ ผมสลับเป็นเบจิโต้จัดการรับนะครับผมรับสีชนะธาตุแบบนี้ จะรอดไหม ขอให้รอด ขอให้มันรอดหน่อย มาครับสามประสานฟิวชั่นฝั่งนู้นบึ้มมาโอ้โหเหลือง โอ้โหตาย โอ้โหเลือดเต็มเต็มตายเลยนะครับผมเข้าไป dash จัดการ tackle แล้วก็สวนแทนควันเลยครับผมหลบซ้อนได้ก็จัดการอ่าการ์ดการ์ดยังไม่ได้ cover change เป็น Blast Art แบบนี้โดนเต็มๆครับผมสำหรับ ซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ตายไปฝั่งนู้นครับผมตัวละครที่แข็งแกร่งของฝั่งนู้นโดนผมแล้วนะ และเขา tackle มาแบบนี้ผมจัดการ strike ไปแล้วก็อือหือ อือหือแย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ยอุ้ยตายไหมนะตาย ตายไหมนะโอ้โหกด main ability มาแบบนี้ ไม่หลุด combo ใดๆ ตายไปหนึ่งครับผมสำหรับซุปเปอร์เบจิโต้แปลงร่างและเป็นฝั่งผมจัดการใช้นี่เลยครับผม Rising Rush สำหรับซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้จัดการกับเคฟล่า การ์ดแตกต่าง โอ้โห รอดตายครับผม รอดตายไปหนึ่งดอก และเรียบร้อยสำหรับเคฟล่านะครับ เหลือแค่เบจิโต้แล้ว เบจิโต้แล้วใครจะอยู่ ใครจะไปอืมทับแทบต่อยแล้วจัดการกด Ultimate Art ที่จั่วขึ้นมาใช้ Final คาเมฮาเมฮาไปครับผมวู้ฮู้
しつこい野郎だ。くたばりやがれ。これで終わりだ。
โอ้โห Art Card ใบเดียวกับเลือดเกินครึ่งหลอดตายเลยนะครับผมสำหรับซูเปอร์เบจิโต้ฝั่งตรงข้ามของเรา